โปลิศเทโร
โลโลโล
โลโล
โล เฮ้ย
โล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 
ไม่ใช่แล้ว ไม่เอา3แต้มเอา10ร้อยล้านแท่งไปเลย
โปลิศแปลว่าตำร
ตำรวจ
วจ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องNanaraChannel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ NanaraChannel ค่ะ วันนี้จะพามาดูเมืองทองเยือนโปลิศเทโร
โปลิศเทโร
โลโลโล
โลโล
โล เฮ้ย
โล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 
ไม่ใช่แล้ว
วันนี้เราจะชนะไหม
ชนะ
เก็บ3แต้มได้ไหม
ไม่เอา3แต้มเอา10ร้อยล้านแท่งไปเลย
เอาเยอะจัง ถ้าอย่างนั้นเราได้แชมป์แล้วล่ะ
เออใช่
เขาให้แค่ครั้งละ3แต้มลูก ถ้าชนะได้3แต้ม โอเค ขออย่างเดียวว่า
ว่า
ฝนอย่าตก
Okay.
ฝนอย่าตก
ใช่
ตอนไปบีจีก็ตก
ตกหนักเลย
ใกล้ถึงแล้วอีก3นาทีเอง
ตอนนี้เราอยู่ถนนวิภาวดี ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อีก2นาที
เราจะเลยไหมเนี่ย ต้องระวังเดี๋ยวเลย
ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องเอาเป็นสโมสรตำรวจทำไมเขาต้องตั้งชื่อว่าตำรวจด้วย
โปลิสไง ก็โปลิศเทโรไงลูกโปลิสแปลว่าตำร
ตำรวจ
วจ
สโมสรตำรวจแต่ กองเชียร์เมืองทองไปแล้วเสื้อสีฟ้าข้างหน้าไงขี่มอไซค์เลย น่าไงอินดีต้อนรับสู่ ทันเดอร์โดมสเตเดียมอมชัย
<laughs> อันนี้มัน
เลี้ยวขวา
บุญยจินดาสเตเดียม
ลืมทัน
งั้นเราต้องตามกองเชียร์คนนี้ไป
ใช่เราต้องตามกองเชียร์คนนี้ไปโชคดีมากเลยโย
เพราะว่าเขาเคยมา
เอ้า
โอเคเลี้ยวไปทางขวา ดืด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  ดืดดืดดืด
อ๋อ
ที่จอดรถแฟนบอลเขาก็จอดตรงนี้พ่อ
ชิดขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ใครบอกอ่ะ
แม่เห็นป้าย
เหรอ
เออ
แต่ทำไมคนนี้เขาไปทางนี้
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
มอไซค์ไงคะ มอไซค์เขาไปจอดข้างในได้
อืม
แต่เนี่ยนี่รถเขา
เทรัส เฮ้ยนี่มันรถ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like,
นักกีฬา กำลังลงหรือเปล่า
I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like,
ไปดูไปดูไปดู
oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something.
ตรงนั้นด้วยอ่ะ
กระโดดกระโดด
ไปได้แล้วหนูอยากเข้าไปข้างในแล้วหนูอยาก จะถ่ายแล้วก็ไปดูตาม รถไหนอ่ะ
Some
รายนามชื่อผู้เล่นตัวจริงของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดหมายเลข 14 สเตฟานเซโปวิช
เอ้
หมายเลข 15 ชยพลซับมา
เอ้
หมายเลข 17 วีรพัฒน์เลาหบุตร
อืม
หมายเลข 18 วีรเทพป้อมพันธ์
เออ
หมายเลข 19 คริสตองโด
เออ
หมายเลข 20 ปรเมศ อาจวิไล หมายเลข 22 ภูมินทร์แก้วตา หมายเลข 23 การนรินทร์ถาวรศักดิ์ หมายเลข 29 ทรงวุฒิไข้ควร หมายเลข 33 กรกฎพิพัฒน์นัดดา หมายเลข 31 พิชาบุตรา หัวหน้าผู้ฝึกสอน ไทยบุญก
เชโปวิชโดน เจ็บบาดเจ็บ ดู VAR
อะไรอ่ะ
ดู VAR ทำฟาวล์โทษโทษ จุดโทษ อะไรจุดโทษ เมืองทอง เมืองทอง เชโปวิชเชโปวิช นี่ไงเชโปวิชจะ มันจะยิงแล้ว
25ชยพงษ์ทรัพย์มาและหมายเลข 29 ทรงวุฒิไพรบัวออกเปลี่ยนเป็นผู้เล่นหมายเลข 2สุวิทย์ไตรพงษ์ราชและหมายเลข 34 พัฒนธรรมยศ
โดยิงเหรอ